เอาละครับผมสวัสดีทุกทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม LINE Rangers นะครับ อยู่กับผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับผมหลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปเกม LINE Rangers มาอย่างเนิ่นนานนะครับ ตั้งแต่ที่เราลง เปิดล่าเกียร์ล่าสุดก็วันที่แปดกันยาสองพันยี่สิบสี่นะครับตอนนี้ก็วันที่สิบห้าเดือนสอง สองพันยี่สิบห้าแล้วนะครับผมก็เป็นการเก็บเพชรที่แบบว่าโอ้โหช่างยาวนานมากประมาณสี่เดือนครึ่งนะครับเพราะว่าคลิปลงตั้งแต่วันที่ วันที่แปดกันยายนสองพันยี่สิบสี่ใช่ไหมหลังจากที่ผมสุ่มวันนั้นเสร็จผมก็ทยอยเก็บเพชรตั้งแต่วันนั้นคือวันที่ ตีเป็นสักเอ่อเริ่มเก็บตั้งแต่วันที่ เก้ากันยากันละกันจนถึงวันที่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับสองพันยี่สิบห้านะครับผมตอนนี้เราก็ได้เพชรครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สามพัน เพชรเพื่อที่เราจะมาเปิดหาอาวุธเกียร์ที่มี skill โจมตีโดนแน่นอนนะครับอันนี้หน้าทีมผมนะครับก็ไปเปิดมาก็โชคดีได้ตัวใหม่มาสามตัวนะครับธาตุแสงก็ได้มาตัวหนึ่งนะธาตุมืดก็อีกตัวหนึ่งนะครับผม โอเคครับวันนี้เราจะไปอย่างรวดเร็วนะครับเราจะไม่ชักช้านะครับ สามพัน เพชรนะครับประมาณสิบห้ารอบนะครับผม ของที่เราต้องการเราต้องการตัวนี้ครับคาถาตัวนี้ครับผมแปดดาวนะครับ ต้องการอัตราโจมตีโดนแน่นอนนะครับผมเนาะ ที่แรกว่าจะเอาเป็นดาบนะแต่ดาบมัน ไอพลังไอโจมตีโดนแน่นอนก็ก็ดีแต่ว่ามันไม่มี ไม่มีไอพลังโจมตีว่ะเออผมก็เลยรอเป็นคาถาละกันเนาะถึงแม้จะไม่ได้ option ของไม้กับห้ามศัตรูอย่างน้อยได้สาม option ทั้งหมดก็ก็ยังดีนะครับผมเนาะอยากได้โจมตีโดนแน่นอนมาใส่ให้บาวล็อกผมนะครับมันจะได้แรงๆนะครับ ไปครับไปเลยครับเราไม่อะไรมากนะครับไปเลย เราจะไปอย่างรวดเร็วครับ ที่เราจะไปกันอย่างรวดเร็วเพราะว่าเรามีธุระครับ <laughs> จะออกหรือเปล่า ได้หกดาวสองชิ้นแล้วนะครับที่เป็นของเอ่อโคลาโบของเดือนนี้นะดาวละสองชิ้นหกดาว เปิดเจ็ดโมงเลยเนี่ยออกมาเนี่ย ตั้งแต่เปิดรอบครั้งที่แล้วนั่นมาก็คือเก็บเพชรมาอย่างยาวนานมากเลย เราก็อดทนอดกลั้นนะครับ โอ้โหไอ้เหี้ยเลยมึงจะไม่ออกให้กูเลยเหรอเพื่อน โอ้โห โอ้โหดูทรงแล้วถ้าจะไม่ออกว่ะ โอ้โหเชี่ยแม่ง ไม่ออกจริงๆนะเนี่ย สามพันเพชรจะไร้ค่าไหมเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไป โอ้โห แม่งออกแต่หกดาวไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งออกแต่ไอ้ตัวเนี้ย อืม โอ้โห รอบนี้ดวงไม่ดีเลยว่ะ สามพันเพชร โอ้โห แม่งไร้ค่ามากครับ เฮ้ย ไม่ออกจริงเหรอพี่ โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย สามพันเพชรของฉันที่ใช้เวลาเก็บประมาณสี่เดือนครึ่ง โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งไม่ออกเลยอ่ะ โอ้โห เจ็ดดาวให้เราสักชิ้นก็ยังดีอ่ะ มาลุ้นการันตีแล้วกันครับผม มาลุ้นการันตีนะ หนึ่งอ่ะ ให้มันกระโดดสามรอบ สองอ่ะ สาม โอ้โห ของโคตรกากไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย คือแม่งโคตรกากเลยอ่ะ ไอ้เหี้ย เอามาทำไมเนี่ย โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โห คือแม่งไร้ประโยชน์มากๆเลยอ่ะ โอ้โห มันอยู่ช่องไหนวะ อยู่ช่องไหนวะ ไม่ได้ดูอ่ะ เอ่อ ล่าสุด อ๋อ อยู่ช่องกลาง โอเค โอ้โห ไอ้เจ้าของแม่งไร้ค่ามากเลยอะ เอ้า มีไหนวะ โอ้โห สามพันเพชรผมได้ไอเนี้ยเนี่ยนะ เอามาทำไมเนี่ย เนี่ย สามพันเพชรผมพร้อมการันตีได้แค่เนี้ย เอามาทำไมเนี่ย เนี่ย หนึ่ง สองเนี่ย สามเนี่ย สี่ เอามาทำไมเนี่ย โอ้โห เหี้ยแม่งไร้ประโยชน์มากๆเลย สามพันเพชรผม ไม่ได้เลยเลย โอ้โห จีเอ้ย ทำไมถึงทำกันอย่างนี้เนี่ยฮะ โอเค พอละ ไหนได้อะไรนี่มาสุ่มอ่ะ สุ่มกบด้วยก็แล้วกัน โอ้ อะไรมันจะสวยปานนี้วะ สามพันเพชรไม่ได้อะไรเลย ไก่มากเลย สามพันเพชรอ่ะ โอเคครับผมก็ วันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้นะครับ ด้วยความเจ็บช้ำน้ำใจของเรานะครับ พี่บาวร็อกของเราก็ยังไม่ได้ skill โจมตีโดนแน่นอนนะครับ ก็ต้อง รอไปก่อนนะสำหรับพี่บาวร็อกของพี่นะครับ <laughs> โอเคผมไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ รอบนี้ก็จะเก็บเพชรกันอีกยาวนะครับ คลิปนี้จะลงวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า นะครับ หรือว่าลงวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หก เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แก ลืมไปว่าเราไม่ว่างสองวันนี่หว่า กลับมาวันไหนวะ ไปวันนี้ น่าจะลงประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ เออโอเคเนาะ จะลงคลิปประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด นะครับผมเนาะ แต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่อัด อัดวันที่ สิบห้า เดือนสอง หกแปด นะครับ แต่จะลงประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด นะครับผมเนาะ ไม่ไม่สิบเจ็ดก็สิบแปดนะ โอเคผมไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ เก็บความช้ำนี้ไว้อีกยาวนานนะครับ เก็บเพชรให้ครบ สามพัน เพชร แล้วก็มาแก้ตัวใหม่ในโอกาสหน้านะครับไปอีกประมาณสี่เดือนห้าเดือนนะ เก็บยาวไป ยาวไปนะ ได้อาได้อาทิตย์ละหนึ่งร้อย นะ หนึ่งร้อยเพชรถึงแปดสิบเพชรนะ ต่ออาทิตย์นะครับ ไม่ออกเลยอ่ะ เจ็ดดาวสักสักชิ้นก็ยังดี น่าเกลียดอ่ะ <laughs>